พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้เรานำเสนอคำว่า いい仲 いい仲 ไม่ได้แปลว่า 仲がいい 仲がいい นี่เราเคยเรียนมาแล้ว แปลว่าสนิทสนม แต่พอกลับกันนิดเดียวกลายเป็น いい仲 อันนี้กลายเป็นความหมายเรื่องของชายหญิงที่มีความสัมพันธ์กัน เราเรียกว่า いい仲 ครับ รายละเอียดของคำว่า いい仲 ไปติดตามได้ที่พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 61 นะครับ ชอบเนื้อหาอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับ